สวัสดีค่ะ Nui Natta มาอัปเดตนะคะ วันนี้นุ้ยก็จะมาพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับ awakening นะคะ awakening หมายถึงเราเพิ่งลืมตาตื่น เราเพิ่งลืมตาตื่นตอนเช้านะคะ เหมือนกับว่าเราเนี่ยรู้ว่ามันมีโลกอีกโลกหนึ่งที่เรามองไม่เห็น ส่วนคนที่กำลังหลับนะคะ เราพยายามปลุกเขา เขาก็ยังไม่ตื่น ก็คือเหมือนกับเราไปปลุกเขาตอนที่เขานอนตี 1ตี 2อะ นอนตี 3ตี 4ตี 5อะไรเงี้ย มันหลับลึกอะ เขาไม่ตื่นหรอกค่ะ แต่ว่าเราตื่นก่อนเขา เราเพิ่งจะตื่นนะคะ เราไม่ใช่รู้ทุกอย่างเนาะ เราถึงต้องเรียนรู้นะคะ ว่าโลกอีกโลกหนึ่งที่เรามองไม่เห็นเนี่ย มันเกิดจากข้างในของเรา เกิดจากความคิดของเรานะคะ เกิดจากความใส่ใจ <coughs> ความคิด แต่ความคิดนั้น เราต้องออกมาสังเกตนะคะ เราต้องเห็นความคิดของเรา คนที่สังเกตการก็คือตัวตนที่แท้จริงของเรานะคะ เราสังเกตความคิด เราสังเกตอารมณ์ เราสังเกต เราเหมือนคนที่ยืนสังเกตการณ์เมื่อก่อนเนี่ยนุ้ยเนี่ยไม่เคยรู้นะคะ ว่าตัวเองเป็นยังไง เพราะว่าเราไม่เคยสังเกตการเราหลับลึกมาก ทีนี้ แล้วตอนหลับจริงๆนะคะ ตอนกลางคืนเนี่ย เราไม่รู้มีเราไม่มีความคิด แสดงว่าความคิดของเราเนี่ยถูกตัดไปนะคะ คือจิตไม่ได้สั่งงาน เพราะว่าเราหลับ ก็คือเราน่ะมีสองตัวตน ตัวตนที่แท้จริงของเราตอนคืนเนี่ย เราไปทำงาน เราไม่ได้สังเกตการ คือเราหลับ เราเลยจำไม่ได้นะคะอันนุ้ยกำลังเรียนวิธีที่ว่าทำยังไงเราถึงจะจำความฝันได้ จริงๆแล้ว ตอนกลางคืนเนี่ย ความฝันของเราอะมีทุกคืนนะคะ มีทุกความฝัน คือทุกคืนเนี่ยเรามีความฝันแต่เราจำไม่ได้ การที่จะฝึกให้จำความฝันได้ก็คือการที่เรา ตื่นขึ้นมาเขียนไว้ทันทีนะคะ ตอนนี้อนุ้ยคือจริงๆแล้วอนุ้ยรู้มานานแล้ว แต่ว่าอนุ้ยอ่ะ ไม่มีวินัยในการเขียนนะคะ ตอนนี้เริ่มเขียนขึ้น เริ่มตื่นมาแล้วก็เขียนว่าเราฝันว่าอะไรบ้างนะคะ คือเริ่มเขียนนะคะ มันเยอะมากเลยทีเดียวทั้งคืนเลยอนุ้ยอ่ะ ฝันทั้งคืนเลยนะคะ เมื่อก่อนเนี่ยเราจำไม่ได้จำได้บ้างเป็นเรื่องๆ แต่ตอนนี้นะคะ <laughs> ทุกคืน ตอนเช้ามาอนุ้ยต้องรีบเขียนนะคะ แล้วพออนุ้ยเขียนเสร็จแล้วอนุ้ยก็กลับไปนอน ตี 4ตี 5อย่างเงี้ยนะคะ แล้วกลับไปนอน พอไปนอนแล้วเอานึกได้อีกมีอยู่ความฝันหนึ่งที่ยังไม่ได้เขียนก็ตื่นขึ้นมาเขียนอีก ก็คือลุกจากที่นอนมาเขียนอีก ทีนี้นะคะเราจะเริ่มจำได้มากขึ้น แล้วก่อนนอนนะคะอนุ้ยก็บอกตัวเองว่า คืนนี้ฉันจำความฝันได้ แล้วฉันก็รู้ว่าฉันน่ะอยู่ในความฝัน ก็คือความฝันของเราก็คือความจริงนะคะ ความจริงที่บางทีมันก็เป็นแบบรหัส จะบอกอะไรเราสักอย่าง ซึ่งเรายังไม่รู้รหัสนะคะ อีกหน่อยถ้าเรารู้เราจำความฝันได้เนี่ย เราอยู่ในความฝัน คือถ้าเกิดสมมติว่าเราจำความฝันได้แล้วรู้ว่าเราอยู่ในความฝัน เราก็จะรู้นะคะว่า เราจะรู้ว่าเราก็คือ อยู่ในโลกแห่งความจริงนะคะ ก็คือโลกความจริงของเราเนี่ยก็คือความฝัน แต่ตอนที่เราตื่นตอนที่อนุ้ยมายืนอยู่อย่างเงี้ย คือเดินแบบเนี้ยนี่ก็คือโลก ของจินตนาการนะคะ อันนี้โลกของความฝัน ในการจินตนาการ เราถึงจะต้อง จินตนาการนะคะ อย่า ให้ความคิดอย่าให้อารมณ์ควบคุมชีวิตเรานะคะ ตอนนี้อนุ้ยเริ่มเข้าใจว่าไอ้ความคิด แล้วก็อารมณ์เนี่ยควบคุมชีวิตอนุ้ยถึงบอกว่าเวลาที่อนุ้ยเกิดเรื่อง มีเรื่องอะไรที่ไม่ดีนะคะอนุ้ยก็จะควบคุม อารมณ์ของเรา ว่ามันจะต้องเกิดสิ่งดีๆแน่นอน ถ้าสมมติว่า เกิดเรื่องไม่ดีนะคะ คือในไม่กี่วันข้างหน้าเนี่ย มันจะต้องมีอะไรเด้งขึ้นมาดีๆแน่นอนอนุ้ยก็บอกตัวเองแบบนั้นตลอดนะคะ คือถ้าเรารู้อ่ะเราจะต้องควบคุมอารมณ์แล้วก็ความคิดของเรา ไม่ให้เกิดการกังวล ไม่คิดล่วงหน้า ไม่คิดโพยพาย ล่วงหน้านะคะ เพราะว่าการที่เรา คิดล่วงหน้าว่ามันไม่ดีอ่ะมันก็เลยเหมือนกับการที่เรา จินตนาการว่าอนาคตเนี่ยไม่ดีแน่นอน แต่ว่าถ้าเกิดสมมติว่าเราจินตนาการว่าทุกอย่างออกมาดีอ่ะ มันก็จะออกมาดีนะคะ คือหลายครั้งมันเริ่มอนุ้ยเริ่มเห็นหลายครั้งนะคะ ที่ทุกอย่าง ที่อนุ้ย เล่าให้ฟังในคลิปก่อนๆนะคะ ว่าเกิดอะไรบ้างที่รู้สึกว่ามันไม่ดี แต่นุ้ยก็จะจินตนาการบอกว่า มันต้องมีอะไรดีแน่นอนเลยจักรวาลเนี่ย จะต้อง เด้งออกมาดีนะคะ นี่ก็คือ การที่เรา เปลี่ยนอนาคตนะคะ การเปลี่ยนอนาคตก็คือการที่เรา ให้มอง ให้คาดการณ์ว่าทุกอย่างสิ่งที่จะออกนะออกมาดี โอเคเว้นไหม อนุ้ยถอดรองเท้าเดินนะคะ ก็เลยเหยียบหนามนิดนึง เพราะว่าตอนนี้นะคะพลังงานเยอะมาก ให้เรา งดสื่อโซเชียล งดอะไรต่างๆอนุ้ยถึงไม่อยู่บ้านนะคะ คือมีเวลาอนุ้ยก็จะออกมาตื่นเช้ามาอนุ้ยก็จะเขียน ในสมุดบันทึกนะคะ ทุกเช้าว่า ขอบคุณจักรวาลในสิ่งที่ดีๆ ขอบคุณ ที่อนุ้ยมีครอบครัวดี ขอบคุณที่อนุ้ย พบแต่สิ่งดีๆ เช้าวันนี้ ทุกอย่างดีเพื่อฉัน ทุกอย่างที่เราอยากจะให้เกิดในวันนี้มันเราประสบผลสำเร็จ เขียนขอบคุณด้วยนะคะ เขียนขอบคุณ อะไรก็ได้ที่เรา อยากเขียน คือซ้ำกันก็ได้ ถ้าไม่ซ้ำกันยิ่งดีนะคะ นี่คือกิจวัตรประจำวันของแอนนุ้ยนะคะ ใครอยากจะเอาไปทำนะคะ เริ่มทำแล้วเราก็จะเห็นการเปลี่ยนแปลง มันเริ่มเห็นเร็วขึ้นนะคะ การเปลี่ยนแปลงเนี่ยเห็นเร็วขึ้นมาก ชีวิตของแอนนุ้ยเนี่ยมันไม่วนกลับไปที่เดิมแล้วนะคะ มันก้าวกระโดดไปข้างหน้าอย่าง เร่งรีบเลยอ่ะ นั่นแหละค่ะ ความฝันของเราเนี่ย ความจริง <laughs> คือความจริงนะคะ แต่ในชีวิตบนโลกเนี้ยในตอนกลางวันที่เราตื่นมาตอนเช้าทุกเช้าเนี่ย คือโลกแห่งจินตนาการนะคะ ถ้าเราจินตนาการ ยิ่งใหญ่ขนาดไหน เราก็จะได้ยิ่งใหญ่ขนาดนั้น แต่ถ้าเราจินตนาการว่า ทำไมมันไม่ดีจังเลย มันไม่ดีอย่างงู้น มันไม่ดีอย่างนี้บ่นอยู่นั่นแหละ เราก็จะได้แต่สิ่งที่ไม่ดีนะคะ ถ้าเราบอกตัวเองว่า บอกโลกของเราว่าจัดการโลกของเราว่า ชีวิตของฉันมันยอดเยี่ยมจริง ๆ มันอลังการ มันวิเศษมาก มันดีที่สุด เราก็จะได้โลกที่ดีที่สุดนะคะ แล้วก็ตอนกลางคืนนะคะ บอกตัวเองว่าฉันจำความฝันได้ทุกอย่าง ฉันรู้ว่าฉันอยู่ในความฝัน ตื่นเช้ามาให้บันทึกความฝันของตัวเองนะคะ แล้วก็คุณก็จะจำโลกที่แท้จริงได้ แล้วก็ชีวิตของคุณจะยอดเยี่ยมมาก ๆ นะคะ ทุกคนเปลี่ยนอนาคตได้เปลี่ยนทุกอย่างที่ไม่ดีให้มันดีได้นะคะ โอเคค่ะ นุ้ยมาอัปเดตแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ